ดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire เกมดินน้ำมันนะครับ เกมดินน้ำมัน เกมดินน้ำมัน เกมดินน้ำมันไอ้กาก
โอ้ยเกมดินน้ำมันแต่เล่นอยู่อะ
เออจริงแม่งกังจัด
เอ้ยอย่ามาด่าเกมเขา
ก็อยากด่าเออ
คุณมีปัญหาในเกมผมปะล่ะ
เอาคุณสร้างเหรอครับ คุณสร้างเหรอครับ
ใช่ครับผมว่า
ก็เพื่อนผมนะครับ คนที่มันพูดเนี่ยเยอะ มันก็ทำช่องนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันลงคลิปยังนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปกดติดตามมันนะครับ มันบ้า
มึงอะไรบ้า
<laughs> เฮ้ย ไม่ได้บ้าเออ หลักฐานก็ไม่มี <laughs> เอามาดีแน่จริงอะ
กูอัดเสียงไว้ตอนอยู่โรงเรียนอะ
ฮะ อะไรนะ
ตอนอยู่โรงเรียน
โมครับในหลักฐานครับ ปัญญาอ่อน ขาดยาหนัก เอายาหมอแจ็คไหมเพื่อน
เอา
โอเค เดี๋ยวเปิดเรียนเดี๋ยวยัดปากให้เลย
อย่าหมอแจ็คกิน
เดี๋ยวให้เจอ
อ๋อได้ดิมึงมาถึงแล้ว
อ้าวห้าวเองนะ โอเคได้จัดไป เอาเร็วๆดิ เฮ้ยมันยังไม่เริ่มอีกวะ
ไม่รู้อะสีเสียงไปแล้วมันหายาก
โอ้ทุกคนครับ ถ้าคลิปนี้น่าเบื่อก็ต้องขออภัยนะครับแต่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างแต่อย่ากด dislike นะครับ เพราะว่ามันมีคนเป็นบ้านะครับ ช่วยกดไลค์กันเยอะๆนะครับ เพื่อนผมมันจะได้หายเป็นบ้านะครับ แต่มันไม่ใช่โรคeasy นะครับ แต่มันเป็นโรคหัวเราะเหี้ยอะไรของมัน ถ้าพูดคำหยาบไปก็ขออภัยนะครับ มันบ้าจริง ขาดยาจัด เฮ้ย ไม่ขาดยาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเล่นอันอื่นไหมเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเล่นอันอื่นไหมเล่นอันอื่นไหม มันนานอ่ะ
สี่แล้วเพื่อนเขาเล่นไม่ได้เพื่อนเขามันแต้มลด
เมื่อกี้
มันแต้มคะแนนความดีลด
กูกดมันก็เล่นไม่ได้เฮ้ยเล่นเอ้ยเล่นหมดโดดร่มจากอันดับปะ
โดนล่มจัดอันดับแก แต่เพื่อนเขาแรงแดง3 ดาวเลยนะเพื่อนเขาก็เล่นไม่ได้ว่ะ
ไปดีวะอ่ะ หมด เฮ้ยเอาหมดโดดร่ม เฮ้ยเอาโหมดโดดร่มนะเอ้ยเอาโหมดโดดร่มเฮ้ยเอาโหมดโดดร่มธรรมดาโหมดโดดร่มธรรมดาก็ได้เอ้ยหรือว่า44เฮ้ยหรือว่า44
แล้ว
ฮะ
ช่วยเพื่อนเขาด้วยเพื่อนเขาอาการหนักแล้ว
เอ้ย เฮ้ยเอาไป เอายาหมอแจ็คไปเอาไปให้แล้วจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคกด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 โอเค
โอเค
<laughs> ยัดใส่ปากมาเลย <laughs>
มีมวยกันขึ้น
ยังไง แล้วยาหมดยังยาหมดยัง
ยามันออกกินแล้ว
<laughs> เฮ้ยมันนานจังวะ
คือคนในแคนผมนะครับคนในแคนมันมีแกนด้วยวะ
เฮ้ยเข้าละเข้าละเข้าละโอ้กูจะเข้าโคตรนาน
เว้ย ห้องลับ
If they think I'm
มัน34ว่ะ
เฮ้ยน้ำภาพอุ้ยภาพของใครวะอ้าวไอ้เชี่ยโอ้โหกลายเป็นเพื่อนมึงจังโอ้มันแม่งดูหน้าดิแก่ก็แก่ดูดิ
พวกเราขึ้นบอร์ดวะ ขึ้นบอร์ดไปหมดเลยเหรอ ขึ้นบอร์ดกันสองคนเนี่ย
เออว่า
บอกว่าผมแบบที่หนึ่งอะเนาะ
เอาว่ะทำเป็นตึงเฮีย
สวัสดีครับ
สุดท้ายแม่งสู้ไม่จีสุดท้ายแม่งกากกว่า GM อีก <laughs> โหด่านนี้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไม่ค่อยชินอีกโอ้ยมาลงอะไรด่านนี้ ดูครับน้องๆเขาเป็นเด็กไม่ดีเออ
น้องๆอะไร มันอาจจะมีคนเป็นพี่แกมาดูแกก็ได้อะ ใครจะไปรู้อะ
เออใครจะไปรู้อ่ะเออ คือแม่
เอาเพื่อนลง
ง รู้ไหมคือตอนคนมาคอมเมนต์ คอมเมนต์กูแม่งมีแต่คนพิมพ์ว่าพี่ครับพี่ครับ เอาจริงๆถ้าใครอายุเยอะกว่าผมก็บอกว่าน้องก็ได้นะครับแต่ต้องสุภาพหน่อยนะครับ
น้องไงไอ้แค่น้องไง
ผม อายุ10นะครับเฮ้ยหุบปากดิมึงก็อายุ10เหมือนกันไหนน้อง
ไอ้กูอายุ11แล้วเพื่อนกูอายุ11
อ๋อ โหเกือบพูดว่า เกือบพูดว่าไอ้ตู่ลงไปละ จังหวะนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะเว้ยใครตายเอ้ยเอางี้ไหมถ้าใครตายคนแรก เฮ้ยเอางี้ไหมคนใครตายคนแรกคนนั้นกากเลยเอาไหมเอาไหมไหม
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเอา
ได้
ก็บอกว่าตึงไงเออ โหเปิดมาแม่ง
แกแรง
ถ้าจะมาถามแรงกูอย่านะกูไม่ได้
นะครับเพราะว่าที่โคตรอภิมหาใจดีนะครับ นี่คือของที่โคตรอภิมหาใจดีนะครับ คุณต้นข้าวดูนะ พี่เยซูเพื่อนมีทรงพวงไงอยู่
ที่สองคนนั้นเขาดีดอะไรกันวะน่ะ ไอ้ที่กูเก็บกระสุนที่อะไรมาเนี่ย เฮ้ยกระสุน
แกอยากช่อง แกช่องบินแม่ก็มีปฏิบัติการอะไรสักอย่าง
ปฏิบัติการอะไรวะ เฮ้ยตอนนี้กูอยู่กับ
อยากให้พูดไป
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้กูอยู่กับที่ชุบว่ะ
อ้าวเจอตัว เฮ้ยเพื่อนเขาเจอตัวว่ะ บ๊ายบายนะเพื่อนคอย
โห คนจริงวะน่ะคนจริงวะน่ะ
สวัสดีครับน้อง
ไอ้เชี่ยดูทรงแล้วแม่งคนจริง
เหมือนบอทเลยว่ะมันไม่ได้
เออ บอทแม่ง
บอทว่ะ
GM มันเริ่มปรับให้วางไอ้วอลได้แล้วก็แบบ ยิงแบบ ยิงแม่งแบบสมองขึ้นอ่ะเออฉลาดขึ้นอ่ะ ไม่งูเหมือนแต่ก่อนอ่ะ ยิงโคตรเอ๋ออ่ะ
โหเล่นกับแกแล้วเจอบอทว่ะ
เออก็พยายามเล่นไปเรื่อยๆอย่าบ่น ตบจะตบตูดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยตอนนี้เจอกระเป๋าสามว่ะ กระเป๋าสามจ่าพี่มาแล้วจ้า นี่ไงกระเป๋าสาม เยี่ยม
ไอ้เพื่อนเขาอัดคลิปอยู่นะลง YouTube อ่ะ แกเพลงนี้เกรงใจ
เฮ้ยนี่ลงของจริงนะเว้ย ลงของจริงนะเว้ยถ้าไม่เชื่อรอดูเลยนะเว้ยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
เพลง
กูลงจริงนะเนี่ย
เขา ชื่อช่องชื่ออะไรยังไม่รู้เลย
กูบอกเพื่อนมึง
ก็ที่ต้องง่ายจะตาย
ของจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ย ผู้ติดตามไม่จะ200อยู่แล้ว
ครับเธอ
เออ
หล่อ
ต้น มานี่หน่อย เฮ้ยหรือใกล้ๆกันมานี่หน่อยมานี่หน่อย
ไหน อะไร
เออมีอะไรจะให้ดูมีอะไรจะให้ดู เฮียแม่ง เก็บกระสุนแป๊บ
ไอตัว เลือดแกไม่ได้โกงอะไรหรอก เอาจริงนะ
เฮ้ยเกาะสามเกาะสามเกาะสามเฮ้ยหมวกโอ้โหเกาะสามหมวกสามเอาขึ้นมาเอาระวังระวังระวัง
ถ้าโดดไม่โดน
ต้นระวังไข่แตก
ไม่เหลือแล้ว
ระวังต้นต้นต้นมึง
เดี๋ยวต้อง
เฮ้ยต้นมึงนี่
อ๋อบอท
ต้นมึงตามกูมาเดียวก่อน ต้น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 ตามต้นต้นเข้ามาบ้านเข้ามาบ้านกูมีของให้ดูเว้ยมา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  ตามมาตามมาต้นอยู่นี่
เฮ้ย
เฮ้ยบอทมัน เฮ้ยกูขอ
บอทเยอะจังวะ
เออว่ะมามามาขึ้นมาแล้วเฮียแม่งลีลาโอ้
โอ้โหแล้วกูไม่มีลูกกระสุน
นี่เพื่อนมานอนตรงนี้ บนโต๊ะ
มันโต ทำไม
กูจะทำบั๊กเว้ย ต้องใช้เพื่อนทำ
บล็อกอะไรวะ
เนี่ยมายืนอยู่บนโต๊ะเนี่ยแล้วก็นอนเนี่ยโอ้โห
บล็อกอะไร
เออนอนนอนนอน ตอกสดๆตอกสดๆ <laughs> ตอกสดๆ
เดี๋ยว เฮ้ยมึงเล่น เฮ้ยเราจะ จ่อช่วยด้วย
ตอกสดๆ ตอนนี้มีเหรียญอยู่ 300
มันตอบสุดๆโอ้
โอ้ไม่ต้องกลัวเพื่อน
เอ เทนตอบสุดๆเขา
ดีไง โหมีแม็ก7ด้วย เฮ้ยได้ไอวอลมาเพิ่มด้วย เฮ้ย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 เดี๋ยวไอ้ต้นมานี่ต้นมานี่ไอ้ต้นมีของใช้ดูเฮ้ย คราวนี้กูไม่ตอบมึงแล้วเนี่ยมาดูเนี่ย โหเครื่องเล่นเกมว่ะ โอ้ยเหนื่อย
เขาเวตั้งนานเลยสัตว์
โอ้ยเหนื่อยจังวะนอนดีกว่า มันนอน
ไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยคนเดียว
เว้ย
คนเขาจะหลับจะนอนเนี่ยโอ๊ย หลังกู
ร้านกูเว้ย
โหมึงอะได้เยอะกว่ากูอีก เฮ้ยเดี๋ยวกู
กูฆ่าแค่หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้
กูขอนอนพักก่อนนะต้นโอ้ นอนสบายยังเอ้ยหวัดดี หมายเลข3ไม่มานอนพักด้วยกัน
โอเค โอเค
<laughs> เหี้ยแม่งตอกสดๆกูเหี้ย
Double kill.
กูว่าแล้ว คนสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้เหี้ย
Triple kill.
แม่งตอกสดๆด่ากู
เอาไอ้ กูได้คิวน้อยสุดในประเทศไทยอ่ะเอาจริงเหรอ
เรื่องจริงไม่มีโม้แต่แม่งโม้แม่งมีจริง เรื่องจริงไม่ได้โม้แต่แม่งเรื่องโม้แม่งได้จริงอะ
พ่อมาเรียกตั้งครับ
เฮ้ยพวกเราไปตามหาวันพีซกัน โอ้โหน้องกูแม่งเข้ามาอีกแล้ว <laughs> ทุกคนครับได้ยินเสียงอะไรขออภัยนะครับ เฮ้ยคนจริงว่ะเฮ้ยกูเจอคนจริงว่ะ ไอ้เหี้ย เอาเหี้ยกูล้มกูล้มกูล้ม ไอ้เหี้ยแม่งน้องแม่งมาควยเอ้ย กังจัด เฮ้ยชุบกูชุบกู เหี้ยแม่งคนจริง โอ้จะตายเพราะเด็กใหม่ เฮ้ยฝาก เอามันมังกรมันเอ้ย ต้นไหวไหมต้น ไอ้เหี้ย
บอกเลยคุณ
คน
ไม่ช่วยผมเลยคุณไม่ช่วยทีมเลย
ไม่ก็ผมล้มอ่ะก็น้องผมเข้ามากวนอ่ะ คุณจะมาบอกผมแบบนี้ไม่ได้เลยเว้ย เป็นไงนะครับทุกคน โอ้ดูเพื่อนผม
เจอคุณ
คุณพูดถึงใครเนี่ย
คุณดราม่า
ถ้าคุณมาพูดถึงผมเนี่ยโอ้โห รับรอง คุณระวังแน่ ระวังแน่เปิดเทอมคุณระวังเจ็บตูดเลยถ้าคุณพูดมาถึงผมอ่ะ ผมจะจัดคุณเลย เป็นไงล่ะบอทเพียบเลยโอ้โหบอทโคตรเยอะเลย บอทโคตรเยอะอะโอ้โหไอ้วอลเหลือสุดท้ายอีก
เนี่ยไอ้เฮียนี่ยิงไอ้บอลเราเนี่ยไม่ได้แน่บอล
โอ้ก็มันคนจริงแม่งเป็นตี้เลย
ไอ้เฮียเน็ตกูก็กระบัว
คนจริงไม่เป็นตี้เลย เฮีย
หนีดิรออะไร
เป็นตี้อ่ะ
เออหนีมันเป็นคนเลยนะเว้ย
เออแม่งมา
เพื่อนเขาแรงแดงเฮียนี่น่าจะแรงแดง
มันมากันเป็นตี้เลยอ่ะ มึงดูการแต่งตัวมันก่อน เฮียแม่งมันเล่นบาเลตโอ้ ควายเอ้ย กังจัดไอ้ควายแม่งเล่นบาเลตเหี้ย
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัยโอ้โหมันปลอดภัยตรงไหนวะเนี่ยนี่มันวงนะเว้ยเฮ้ย ไอ้
เกมชุบนอกวงนี้ล่ะ
ชุมนอกวงเลยเหรอ
เออขอเหรียญ
เขามีอาล็อกอยู่อะ
เหี้ย สู้ๆนะต้นสู้ๆสู้ๆเฮ้ยไอ้ต้นสู้
เขา
ไปตรงนั้น
ๆเฮ้ยกูเก็บ
เขาชุบ
เฮ้ยต้นกูเก็บเฮ้ยกูเก็บคุณแจห้องแดงได้
เออ ไป
เชี่ย
ดิใครสน
ไอสัตว์มันมีอาวุธโหดๆนะเว้ย อ้าวมึงไม่เอากูเอาเองได้กูมึงไม่เอากูเอาเองก็ได้
รอเล่น
ซื้อได้เพียบอ่ะมีเหรียญ4,400ซื้อได้เพียบ
เออซื้อได้เพียบเลยอะ
กูมี400อ่ะ
มันอะไร
อันละ600เอง
อันละ600อ่ะกูมี6,000อ่ะ <laughs> มึงเอาไง
เอาอะ โขงไม่เก็บตังค์มาจากไหนวะเฮ้ยต้นอย่าเพิ่งตายนะเพื่อน
เอ้ยไปชุบตู้สิ
อ๋อเออลืมว่ะ
มันเก็บศพผมไงครับ
โอ้ไม่ครับ เชี่ย
กู
ทำไมไม่บอกให้กูไป
เพื่อนกูเก็บ เยอะ
เฮ้ยกูเฮ้ยใครเฮ้ยใครเอ้ยเดี๋ยวใครเห็นตู้แดงบ้างอะ
เสกแป๊บ
แลกเก็บเหรียญเท่าไหร่
เพื่อนเขามีเหรียญ
เฮ้ยพวกนายใครเห็นตู้แดงบ้างอะ พวกนาย
ซื้อได้พอดีเลย
เฮ้ยพวกนายใครเห็นตู้แดงบ้างอะ
4,400
เฮ้ยถามเนี่ย
ต้อง600
เฮ้ยกูถามเนี่ยใครเห็นตู้แดงบ้าง
อ๋อผมแบบ
แกมาเอาเหรียญก่อนสิ
เข้ามาสิ
เรียกใครวะน่ะอย่ามาเรียกกู
โอ้ยเขาเข้าวงดิ
เฮ้ยระวังตายนะอีหมายเลข3อ่ะยิงแม่งเพิ่งเกิดมาเฮียเสียวตายได้เลยนะ แล้วแม่งก็เจอตี้จริงด้วย
บอกว่าแก ตายได้เลย
ใช่ไงจะไปตายเนี่ย
ประเด็นแม่งเราเจอตี้จริงอ่ะเออมันเราเจอตี้จริงอ่ะ
แก
สงสัยมันน่าจะมาเล่นกับเพื่อนมันที่มันกระโปกกระโปกแล้วแม่งมาเจอกับพวกเราอ่ะ
จะตาย แล้วช่วยกูด้วย
อะไรนะ
ทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ทำอะไรของพวกมึงเนี่ย
อยู่นู่นเหรอ
โอ้ยเข้ามาอีกแล้วออกไป เข้ามากี่รอบแล้ววะเนี่ยทุกคนครับได้ยินขออภัยนะครับ ผมขออภัยรอบที่พันล้านรอบแล้ว โหแม่งน้องแม่งเข้ามากวนอีกแล้ว
เขากลัวมัน
เข้ามาอีกรอบนี้ เตรียมตัวหน้าบวมเลยไม่ไหวแล้วแม่ง
แกด่าพวกเขาเหรอ
อะไร
ไม่เมื่อกี้แกบ่นเลย
ไม่น้องแม่งน้องแม่งเข้ามาในห้องแม่งตอนอัดคลิปอีกแล้วแม่งเข้ามาสองรอบเลยอะ แม่งเข้ามาอีกรอบเตรียมตัวเลยหน้าบวมแน่
แกอย่าลืมนะว่าเราอัดคลิปอยู่
มันก็จริงไม่แต่เคยมันเคยเกิดแล้วไงมันก็แบบ ไม่ได้แล้วอ่ะเฮ้ยตู้แดงตู้แดง อ้าโชคดีมากเลย
ทุกคนครับรอ ไปก่อนครับ
เฮ้ยตู้แดงมีคนเปิดว่ะ เฮ้ยตู้แดง โอ้ยกูโดนยิงโอ้ย เฮ้ยไอ้ตี้เมื่อไอ้เหี้ยตี้เมื่อกี้
เอาวงก่อนสิวงแรงนะ
เฮ้ยตี้เมื่อกี้เลย ไอ้พวกแม่งตี้เมื่อกี้เลยเว้ย
เดี๋ยวเขา
ไอ้เหี้ยใครก็ได้โอ้โหชุบกูหน่อยไอ้เหี้ยมึงโหพวกมึงโดนวงน่ะ
4,400
เฮ้ยเข้าวงดีทำอะไรเนี่ย ชุบกูด้วย
เอา มีปัญหาบ้างไอ้เหี้ย
อ้าวถ่ายคลิปอยู่นะน้อง
พวก กูเหรียญ สัตว์
ถ้ามึงตายขึ้นมากูไม่รู้นะ
เอาไอ้สัตว์มึงดูเลือดกูก่อน
ก็วง
แล้วมึงดูกูมีอารมณ์ไอ้สัตว์
โหแค่อาล็อกแค่อาล็อก
กูจะตาย เจ้ากูกล่อง
แค่อาล็อกเนี่ยอู มีตรงนี้เนี่ยมันมาเป็นตี้เลยเนี่ยไอ้ตี้ที่เรายิงไอ้ตี้ที่มันยิงเราเมื่อกี้นี่แหละ ตรงนี้เลย
เออ
แป๊บนึงนะครับทุกคนผมขอปิดการรับก่อนนะครับ ไอ้เหี้ยนี่แหละ
ปั๊มยา
เน็ตแม่ง999เลยอะ
ปั๊มยาหน่อยไหม
ที่หมายละ
แก
ไม่หมวกแตกว่ะ
ระวัง ระวังตัวระวังตัว แกไม่ได้
โอ้งั้น
กดดีไลค์ครับ
เฮ้ย
กดดีไลค์แล้วครับ
หาเรื่องเหรอ ได้หาเรื่องเจ็บตูดนะพวกเองอะ
เอ้ยเรามีทั้งสองคนเลยนะ
เดี๋ยวต้นข้าวมาโรงเรียนเตรียมตัว กูไม่ไว้ชีวิตมึงแน่ กูไม่ไว้ชีวิตมึงแน่
จ่อมึงก่อน
มา
ไม่รอดจากตูดมึงไม่รอดจากเห่ากูหรอก
เดี๋ยวกูเอาไม้ตอกของกูเลย กูมีไม้ตอกนะ
กูตอบ
จะตอกตูดมึงอะ ให้มึงร้อง
มึงปิดคลิปได้ละไปปิดคลิปไป
หาเรื่องเจ็บตูดนะเราอะ โอเคคลิปนี้นะครับ
เล่นต่อไปเนี่ย
โอเคคลิปนี้นะครับก็อย่าไปสนใจพวกมันนะครับ พวกมันเป็นเกย์ครับทุกคน
เอ้า
<laughs> ไอ้ล้อเล่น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 
อะไร สนใจผมหน่อยเฮ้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 ยกด dislike เลยครับถ้าไม่สนใจผมอะ
<laughs> อย่ากดนะครับอย่าไปฟังพวกมันนะครับ
กดไลค์
ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเพื่อนผมนะครับเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยไอ้ใส่หน้ากากจิ้งจอกอ่ะผมไม่รู้มันลงคลิปยังนะแต่ไปกดติดตามมันหน่อยก็ได้เอ้ยเพื่อนชื่อช่องชื่ออะไร
กด dislike เลยครับ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อะไรนี่เนี่ย
ไอชื่อช่องมึงชื่ออะไรต้นข้าว
ชื่อ TKTV ครับ
นั่นแหละครับไปฝากกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับ
T ตัวใหญ่ K ตัวใหญ่นะ
แจ้งเกี่ยวกับการแบนอีกครับพี่ Free Fire นะบางทีไม่สามารถเล่น เชียร์มีโมไดกรุณาเล่น
โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ
ไปทำดับ
บ๊ายบาย
ไปไหนวะ
มันมีหลายช่องนะครับ TKTV อ่ะระวังด้วย